สวัสดีเช้าวันที่สิบสี่ กันที่ ชายหาด ทรายรี จังหวัดชุมพรนะครับ ตอนนี้ ก็ลุงฮุยไงแคมเปอร์แวร์เราก็ มาจุดจอดนอนกันที่จังหวัดชุมพรนะครับ มาอยู่ที่ชายหาด ทรายรี ครับก็บรรยากาศสวยงามมากครับยามเช้า มีเสียงนกร้องเสียงธรรมชาติ ครับ สวยงามอย่างที่เห็นนะครับ นี่ก็วิถีชีวิต ชาวเลนะครับเป็นเรือ หาปลา หาปลาหมึกทั้งคืนนะครับเมื่อคืนมีหลายลำมาก ตอนนี้ก็ได้ รู้สึกว่าจะกลับกันไปบ้างแล้ว ไฟสว่างสวยงามทั้งคืนนะครับเมื่อคืน ครับ เป็นดวง อาทิตย์ ที่สวยอีกวันหนึ่งครับ ที่จังหวัดชุมพร มีความสุขมากครับ ที่ตื่นมา ท่ามกลางธรรมชาติ ได้มาเห็นพระอาทิตย์ขึ้น ในยามเช้า ที่จังหวัดชุมพร ซึ่งมีเกาะ หลายเกาะนะครับ เป็นเกาะ ที่ทำ รังนกนางแอ่นนะครับ มีทั้งหมดสามเกาะเกาะนี้เราก็สามารถ เหมาเรือไปได้นั่งได้แปดคนถึงสิบคน ห้าพัน บาทนะครับไปชมเกาะ รังนกนางแอ่น สามเกาะนี่ ครับ สวยงามครับ ธรรมชาติ วันนี้ลุงฮุยก็ มา จอดนอนกันที่นี่ ก็บรรยากาศสดชื่นนะครับริมชายหาด ครับ เช้าก็ได้เวลา ดื่มกาแฟกับธรรมชาตินะครับ อะไรจะสุขเท่ากับการที่เราได้ทำในสิ่งที่ชอบนะครับ ชีวิตเรา จะมีเช้าแบบนี้กันอีกนานแค่ไหน อย่ามัวทำงานกันจนเพลินนะครับ หาเวลาพักผ่อน ให้ร่างกายเราบ้าง ร่างกายเปรียบเสมือน ห้องเช่านะครับ อย่างที่เขาว่ากันไว้นะครับ อย่าหาเงิน กันจนเพลินหาเงินเอาไว้ใช้ในห้อง ไอ ซี ยู มาเถอะครับ มาอีกตอนที่เรายังไหว ครับก็จะพอแค่นี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่า กาแฟน้ำกำลังจะเดือดนะครับ